ขอเจริญพรนะโยมนะ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 5 พฤษภาคม 2565 วันเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆ พร้อมๆกับชีวิตของเรา มันก็หมดไปกับกาลเวลา ทุกขณะขณะ พิจารณาดูให้ดีจะสังเวชใจในการเกิดมา ตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งถึงวันนี้ มันก็มีแต่เรื่องของเราในกาลเวลา ที่มันเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปอย่างต่อเนื่อง และไม่เคยได้อะไร จะไม่ได้อะไร ไม่มีใครได้อะไร ตั้งแต่เกิดถึงตายเนี่ยจะไม่มีใครได้อะไร มันมีแค่ความรู้สึก ในระหว่างที่มันเกิด กระทบ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ จะไปสมมุติให้เจออะไรเป็นอะไรก็ตามที มันก็แค่ความรู้สึก ที่ได้เห็นได้ยินได้ฟังได้รู้ แล้วก็ดับไปดับไปดับไปแค่นั้นเอง ไม่ว่า ความเป็นเราจะเจอ สิ่งสมมุติที่เรียกว่าคน คนนั้นคนนี้ หรือจะเจอวัตถุสิ่งของ เงินทองเงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน มีรถมีบ้านเนี่ยมันเจอก็แค่เจอไง ตาก็เจอรูปแล้วก็ดับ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  หูก็เจอเสียงแล้วก็ดับดับดับ จมูกก็เจอกลิ่นลิ้นก็เจอรสกายก็เจอเย็นร้อนอ่อนแข็ง ใจก็เจอธรรมารมณ์อารมณ์ที่เกิดกับใจ แล้วมันก็ดับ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  ก็เป็นแค่ผัสสะ เป็นแค่ความรู้สึกที่ได้จากผัสสะ ที่มันมีอุปาทานขันธ์ว่าเราในผัสสะเราในความรู้สึก เราที่อายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ขอเจริญพรนะโยมนะ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 5 พฤษภาคม 2565 วันเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆ พร้อมๆกับชีวิตของเรา มันก็หมดไปกับกาลเวลา ทุกขณะขณะ พิจารณาดูให้ดีจะสังเวชใจในการเกิดมา ตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งถึงวันนี้ มันก็มีแต่เรื่องของเราในกาลเวลา ที่มันเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปอย่างต่อเนื่อง และไม่เคยได้อะไร จะไม่ได้อะไร ไม่มีใครได้อะไร ตั้งแต่เกิดถึงตายเนี่ยจะไม่มีใครได้อะไร มันมีแค่ความรู้สึก ในระหว่างที่มันเกิด กระทบ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ จะไปสมมติให้เจออะไรเป็นอะไรก็ตามที มันก็แค่ความรู้สึก ที่ได้เห็นได้ยินได้ฟังได้รู้ แล้วก็ดับไปดับไปดับไปแค่นั้นเอง ไม่ว่า ความเป็นเราจะเจอสิ่งสมมติที่เรียกว่าคน คนนั้นคนนี้ หรือจะเจอวัตถุสิ่งของ เงินทองเงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน มีรถมีบ้านเนี่ยมันเจอก็แค่เจอไง ตาก็เจอรูปแล้วก็ดับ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  หูก็เจอเสียงแล้วก็ดับดับดับ จมูกก็เจอกลิ่นลิ้นก็เจอรสกายก็เจอเย็นร้อนอ่อนแข็ง ใจก็เจอธรรมารมณ์อารมณ์ที่เกิดกับใจ เนี่ยมันก็ดับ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  ก็เป็นแค่ผัสสะ เป็นแค่ความรู้สึกที่ได้จากผัสสะ ที่มันมีอุปาทานขันธ์ว่าเราในผัสสะเราในความรู้สึก เราที่อายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ แต่จะเราเท่าไหร่มันก็ดับเท่านั้น ไม่มีใครได้อะไร คนที่ไม่รู้ธรรมะมันก็จึงวุ่นวาย กับขณะที่มันเจออะไรต่อมิอะไรเนี่ยมันจะมีแรงกดดัน เครียดเป็นทุกข์สับสนวิตกกังวลฟุ้งซ่าน รวมๆแล้วก็คือทำให้เป็นทุกข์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 ทุกขณะขณะขณะคือมีแรงกดดันบีบคั้นอยู่ ในขณะขณะนี้เนี่ย หลวงพ่อพูดแต่เรื่องจริงนะ เพราะนี่เป็นพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าท่านสอน ไอ้รูปแบบต่างๆที่สมมติขึ้นมาเป็นวัดเป็นโบสถ์เป็นวิหารเป็นการบวชพระบวชชีอันนี้มันของสมมติไม่ใช่สาระ นะไม่ใช่สาระแต่มันมีอิทธิพลเยอะนะของพวกนี้ มีอิทธิพลต่อใคร มีอิทธิพลต่อเราผู้ไม่ศึกษาธรรมะนั่นแหละ นะเรื่องวัดเรื่องศาสนาเรื่องอะไรต่างๆมันจะมีสิ่งสมมุติ ขึ้นมาเป็นสื่อทั้งสื่อที่ให้ความรู้สึกดีๆและสื่อที่ให้ความรู้สึกแย่ๆเช่นสมมติเรื่องคนขึ้นมา สมมติเรื่องคนขึ้นมาคนบางคนเนี่ยเมื่อเราเจอแล้วเรารู้สึกดีๆใช่ไหม ในขณะที่เราเจอใครบางคนแล้วความรู้สึกแย่มากเลยเจอคนนี้แล้ว โอ้โหจิตใจเรามันไม่ดีอ่ะ จิตใจเราแย่จิตใจปั่นป่วนนะมันเป็นทุกข์ไม่อยากเจอ แต่เจอใครบางคนนะโอ้ยมันช่างมีความสุขซะเหลือเกิน เห็นไหม สิ่งสมมติทั้งหลายเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อเราผู้ไม่ศึกษาธรรมะ แต่ถ้าเราศึกษาธรรมะนะ ก็มองว่าทุกผัสสะ ทุกขณะ ของการเจอสิ่งที่ปรากฏทั้งหมดเนี่ยมันก็แค่สิ่งปรากฏตามธรรมชาติ ไม่ไปแต่งตั้งมันไม่ไปหาเรื่องมัน ไม่หาเรื่องกับคนทุกคนเนี่ย ไม่หาเรื่องกับคนทุกคนทำได้ไหม เนี่ยนั่งมองสิ่งที่เจอ เช่นเจอคนเนี่ยนะเขาสมมุติว่าเป็นคน โยมก็ลองนะลองสมมุติ ลองนึกถึงคนทั้งคนดี คนไม่ดีคนดีคนไม่ดีอะไรก็แล้วแต่สมมุติขึ้นมา โยมลองอย่าไปหาเรื่องสิปล่อยให้ปรากฏการณ์นั้นมัน เป็นธรรมชาติของมันไป ว่างๆนะไม่ว่าคนดีปรากฏหรือคนไม่ดีปรากฏมันก็เป็นแค่ สิ่งปรากฏที่ตามันเห็นหรือที่เรียกว่าเจอกัน เจอแล้วดับไหม ดับ เห็นเท่าไหร่ก็ดับ แค่เห็นแล้วดับ นะเห็นแล้วดับแค่นั้นเนี่ยแล้วมันเกิดความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งก็เป็นแค่ความรู้สึก ในระหว่างที่เจอแล้วดับไปรู้สึกแล้วดับรู้สึกแล้วดับ อย่าไปเล่นกับความรู้สึก มีสติอยู่กับปัจจุบันอย่าเล่นกับความรู้สึก ดูสิเนี่ยคนมันก็เลยหายไปไม่เห็นจะต้องไปจัดการใครเลย ไม่เห็นจะต้องไป คิดจะดึงใครมาหาเรา ไม่คิดที่จะผลักใครออกไป ใจว่าง สะอาดสงบ ว่างบริสุทธิ์ ไม่มีเรื่องกับใครไม่คิดที่จะดึงใครมาหาเรา เอามาเป็นเหยื่อเสพ และไม่คิดจะผลักไสใครออกไป ไม่ต้องมีเรื่อง สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับเกิดดับเกิดดับเกิดดับ ช่างมัน แม้แต่จิตที่รู้อยู่ นะจิตที่รู้อยู่รู้ดับรู้ดับรู้ดับ อย่าไปมีเรื่องกับจิต เนี่ยดูตัวรู้สิ รู้ดับรู้ดับรู้ดับ กิริยาอาการ ต่างๆเช่นกำลังตักอาหารรับอาหาร ดับไหม ดับนั่นแหละ ดับตลอดเลยไม่มีเราเนี่ยนะไม่มีเราในกิริยาอาการของรูป มันเจออยู่เจอเหตุการณ์นะแต่ถามว่าใครเจอ เจอเหตุการณ์ต่างๆที่กระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจใครเป็นคนเจอ ไม่นะไม่มีใครเจอ ถ้ามีเราเจอเมื่อไหร่นะนั่นคือสัตว์โลก นะนั่นคือสัตว์โลกและนั่นคือทุกข์ ถ้ามีเราโผล่ขึ้นมาเป็นผู้เจอ เป็นผู้เห็นเป็นผู้ได้ยินเป็นผู้ได้กลิ่นได้รสเป็นต้นนี้แหละ ทุกข์ก็มาทันทีนี่คือธรรมชาติของสัตว์โลกก็เป็นอย่างนี้ ถ้าเราหายไป ทั้งที่ไม่หลับ ยังทำกิจกรรมต่างๆตามปกติ ถึงเวลากินก็กินแต่เราหายไป เห็นอยู่รู้อยู่ ได้ยินอยู่แต่ไม่มีเรื่อง ไม่จัดการอะไร ยิ้มนะ ยิ้มเลย จิตว่างไม่มีเรื่องกับทุกสิ่ง โอ้นี่เป็นนิพพานนะนี่ นิพพานอยู่เหนือโลกเหนือโลกโยมรู้ไหมว่าโลกคืออะไร หลวงพ่อพูดคำว่าเหนือโลก เหนือโลกเหนือยังไง ต้องขี่เครื่องบินขึ้นไปในห้วงอวกาศเรียกว่าอยู่เหนือโลกหรือ ต้องเหาะไปถึงดวงจันทร์ถึงจะพ้นจากโลกนี้หรือ ไม่ใช่อย่างนั้น คำว่าเหนือโลกเนี่ยก็คือเหนือ ความเป็นนั่นเอง เหนือโลกคือเหนือความเป็น เพราะโลกเนี่ยโลกในพระพุทธศาสนานะ มันคือความเป็นนะ ถ้าจิตโยมเนี่ยว่างจากการเป็นนะคือจะสัมผัสอะไรก็ไม่มีความเป็นไม่เป็นเราเป็นเขาเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเนี่ย ไม่เป็นเนี่ย เพราะเป็นเนี่ยคือโลกนะโลกนี่คือต้องอาศัยความเป็น แล้วมันจะวุ่นวาย แต่คนที่เขาเหนือโลกเนี่ยคือจิตมันว่างจากการเป็น ไม่มีความหมาย ที่ว่าเป็นอะไรรบกวนจิตมองอะไรมันก็ว่างเปล่ามันไม่เป็นเป็นนี่แค่สมมุติ เป็นนี่แค่สมมุตินะ คนนี่ก็ถูกสมมุติขึ้นจากสิ่งที่มันไม่เป็นนั่นแหละ สรรพสิ่งมันไม่เป็นนะมันไม่รู้ว่ามันเป็นนะ เพราะมันไม่เป็นอยู่แล้วอ่ะ ไอ้นี่เป็นนะมันเรื่องของจิตที่มันมีกิเลสมีความโง่ มีความโง่มันก็เลยทึกทักเอาว่าเป็น อย่างตาเราเห็นเนี่ยมันว่าเป็นนะจิตมันว่าเป็นตลอดเลย แต่สิ่งที่ปรากฏมันไม่ได้เป็นอย่างที่จิตมันคิดน่ะ เพราะจิตเราคิดเองไงคิดว่ามันเป็นอะไรแต่มีอะไร แต่สิ่งที่ปรากฏเขาปรากฏเฉยๆ เขาก็ไม่ได้เป็นอะไรอ่ะเนี่ยจงเรียนรู้เรื่องนี้ให้ดีนะ โลกคือความเป็น เกิดขึ้นจากความโง่ บางทีหลวงพ่อก็บอกว่าโลกคือความโง่เนี่ยถ้าความโง่หมด ในจิตนะ ก็เรียกว่าพ้นโลก เหนือโลกพ้นโลก ถ้าโง่อยู่มันก็เป็นอยู่ เป็นอันดับแรกคือเป็นเราเนี่ย บางทีหลวงพ่อก็พูดว่า เรานั่นแหละคือโลกโลกก็คือเรา เนี่ยโลกก็คือเราโลกก็คือความโง่โลกก็คือความเป็นสารพัด โลกก็คือความวุ่นวายโลกก็คือทุกข์อันเดียวกันหมดพวกนี้แล้วแต่ว่าเรา จะใช้บัญญัติใด มาชี้มาอธิบายให้เห็นมุมมองต่างๆแต่จริงๆแล้วมันก็มีฐานมาจากเรื่องเดียวกันคือความโง่ เราจะพูดถึงความเป็นมันก็เกิดขึ้นจากความโง่อยู่ดี พูดถึงความเป็นเราก็เกิดขึ้นจากความโง่ เป็นเขาเป็นสัตว์บุคคลก็มาจากความโง่ เป็นความวุ่นวายก็มาจากความโง่นะเป็นความทุกข์ก็มาจากความโง่นะ ไม่ว่าอะไรก็มาจากความโง่โง่หลง หาเรื่องนั่นเอง ที่ว่าอยู่เหนือโลกเนี่ยคืออยู่เหนือความโง่ ถ้าไม่โง่แล้วเนี่ยความวุ่นวาย ไม่มี ความเป็นไม่มี ในจิตมันจะว่างจากการเป็น ไม่มีความเป็นเราเขาสัตว์บุคคลตัวตน ถ้าหายโง่นะ ทั้งที่สิ่งที่ปรากฏก็ยังปรากฏอยู่ปกติแผ่นดินก็มีอยู่ต้นไม้ก็มีอยู่ เนื้อหนังยังมีอยู่ กินข้าวได้ปกติเนี่ย แต่ทั้งหมดเนี่ยว่างๆว่างจากความหมายแห่งการเป็นตัวตน อันนี้แหละเรียกว่าพ้นโลกพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็จึงได้ชื่อว่าเข้าถึงโลกุตระ เป็นผู้ที่เข้าถึงโลกุตระไม่ใช่โลกียะ โลกียะคือโลกโลกุตระคือพ้นโลกไง พระพุทธเจ้าพ้นโลกพระอรหันต์พ้นโลก พ้นความโง่ความหลงฉะนั้น สิ่งที่ปรากฏทั้งหมดเนี่ยมันจึงเป็นสภาวะธรรม สภาวะธรรมทั้งหมดไม่มีสัตว์ ใจของท่านเนี่ยท่านมองแล้วว่ามันไม่มีตัวตน นะมันไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนนะ สัตว์บุคคลตัวตนที่ท่านพูดถึงเนี่ยนะ มันจะต้องเกิดขึ้นจากความโง่แต่ละคนแต่ละคนถ้ายังมีความโง่อยู่ มันก็จะ ยึดมั่นหรือมีเรื่องกับรูปนาม หรือสิ่งปรากฏเป็นตัวตนอันนี้แหละคือสัตว์โลกแล้วมันจะหาเรื่อง หาเรื่องก็คือการทำกรรมแล้วก็ต้องรับวิบากกรรม ก็คือเป็นทุกข์ไปหรือเป็นสุขเป็นทุกข์ไปตามประสาของสัตว์โลกนั่นเอง ส่วนผู้ที่พ้นโลกแล้วเนี่ยทำอะไรก็ไม่เป็นกรรม ไม่ว่าจะเจออะไรสัมผัสอะไรมันก็เป็นธรรมเป็นธรรมไปหมดเลย จะไม่เป็นกรรม กรรมเกิดขึ้นจากความโง่ต้องมีเรากับอะไรบางอย่าง แล้วเราก็หาเรื่องกับสิ่งนั้นมีความรู้สึกได้เสียกับสิ่งนั้น จึงรับรสชาติ ที่ว่าเป็นสุขเป็นทุกข์เนี่ยเป็นวิบาก วิบาก ก็คือสุขทุกข์ตามประสาสัตว์โลก เกิดขึ้นจากการหาเรื่องคือการทำกรรม ที่ทำกรรมก็เพราะว่ามันมีเรากับของคู่นั่นคือมีความเป็นนั่นเอง เป็นเรากับเป็นอะไรบางอย่างนะ มีเรากับอะไรเยอะแยะมากมายเลย เสร็จแล้วเราก็ไปจัดการคือไปหาเรื่อง กับอะไรบางอย่าง การหาเรื่องเรียกว่าทำกรรม รสชาติของมันเป็นทุกข์เนี่ยเรียกว่าวิบากกรรมนี่คือสัตว์โลก ซึ่งมันจะมีอยู่กับ พวกเรานี่แหละพวกเราได้ชื่อว่าเป็นสัตว์โลกใช่ไหม เพราะมีธรรมชาติสามอย่างเนี่ย ธรรมชาติสามอย่างหนึ่งมีความโง่ สองหาเรื่อง สาม รับผลจากการหาเรื่องก็คือเป็นทุกข์ รับรสชาติของมันเนี่ยรสชาติของการหาเรื่องอยู่เฉยๆว่างๆไม่ได้ ต้องมีเรื่อง ต้องมีเรากับอะไรบางอย่างแล้วต้องไป จัดการอะไรบางอย่างเนี่ยไปเล่นกับอะไรบางอย่างมันก็มีรสชาติขึ้นมา รสชาติที่ว่าคือความทุกข์ ทั้งความทุกข์ทนได้ง่ายและทนได้ยาก ไม่ว่าคุณจะทำความดีแค่ไหน นะถ้าคุณยังเป็นอยู่อ่ะยังเป็นคุณจะบริจาคเท่าไหร่อ่ะ หลวงพ่ออีฉันจะบริจาค500นะทำหลังคา สถานี ซ่อมประตูศาลา ถ้าว่าฉันเป็นคนบริจาคนี่เรียกว่าหาเรื่องแล้ว หาเรื่องแล้วนะมีฉันแล้วก็มีอะไรบางอย่าง ต้องมีของคู่อ่ะฉันกับเงินฉันกับบุญฉันกับการทำไอ้นั่นทำไอ้นี่ คือต้องมี1 2 1 2 1 2ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วฉันก็จะต้องจัดการหรือฉันจะต้องปฏิบัติการ ในจิตนี่แหละนะมันมุ่งไปอย่างเนี้ย การทำบุญ นะทำบุญบริจาคโดยมีฉันเป็นผู้ทำเนี่ยไอ้เรียกว่าหาเรื่อง เป็นสัตว์โลกเนี่ย แล้วทีนี้เมื่อหาเรื่องมันก็ต้องรับวิบาก วิบากคือผลของมันหรือรสชาติของการกระทำอย่างนี้ โยมจะรู้สึกว่ามันมีความสุข มันมีความสุขนะนั่นแหละคือวิบาก นะการหาเรื่องอย่างเนี้ยภาษาสัตว์โลกเรียกว่าบุญ อยู่ดีๆอยู่เฉยๆอยู่ว่างๆไม่ได้ให้ทำแค่กิริยาก็พอไม่ต้องมีเราทำได้ไหม บริจาคจริงแต่ไม่มีเราบริจาคได้ไหม บริจาคอยู่แต่ว่ามันอยู่เหนือโลกอ่ะบริจาคเป็นแค่กิริยาของรูปนามถ้าอย่างเนี้ยได้นิพพาน แต่ถ้าบริจาคแล้วคิดว่าเราเป็นผู้บริจาคแล้วก็รู้สึกมีความสุขอันนี้ไม่ได้นิพพาน แต่ ได้สุคติ นะได้สุคติได้มนุษย์ สุคติสวรรค์สุคตินี่ได้อยู่ ฉันเป็นผู้บริจาคฉันพอใจฉันยินดีที่จะบริจาคแล้วก็รู้สึกมีความสุขนั่นหมายความว่าองค์ประกอบทั้งสามเนี่ยมีครบคือหนึ่งต้องโง่ นะโง่สร้างเรากับอะไรขึ้นมาคู่กันสองต้องหาเรื่องก็คือเราจัดการอะไรหรือทำอะไรนั่นเอง สาม รสชาติที่เกิดขึ้นอันเป็นวิบากเห็นไหมวิบากคือรสชาติที่เกิดขึ้นที่เราได้รับก็คือความสุข เข้าองค์ประกอบเลยนะทั้งสามคือกิเลสกรรมวิบาก กิเลสหนึ่งกรรมหนึ่งแล้วก็วิบากหนึ่งทั้งสามอย่างรวมตัวกันในแต่ละขณะขณะ เราทำอะไรแล้วมีรสชาติให้เราได้เสพมีความสุขอันนี้เรียกว่าบุญ คือเราทำความดีเช่นการบริจาคเนี่ยเราทำความดีใช่ไหมเรียกว่าเรื่องดี หาเรื่องแต่เป็นเรื่องที่ดีและวิบากก็จึงทำให้มีความสุข แต่ถ้าเราไปขโมยของเขา ขโมยไข่โรงครัวเนี่ยนะ โรงครัวแจ้งมาว่าไอ้นั่นหายไอ้นี่หายมันต้องมีคนขโมยเนี่ย แล้วคนไหนไปขโมยขโมยไข่ขโมยของที่โรงครัว หรือขโมย ของแช่ในตู้เย็นของใครไม่รู้ไปแช่ไว้เห็นก็เลยหยิบมับเอาเงี้ย นะอันนี้หาเรื่องที่มันไม่ดีเป็นบาปนะเนี่ย หาเรื่องบาปเจ้าของจะรู้สึกมีแรงกดดันอยู่ในใจเนี่ยไอ้คนที่ทำบาปเนี่ยมันจะเครียดมันจะ วิตกกังวลนะ มันไม่ได้มีความสุขนะ เห็นไหมกิเลสกรรมวิบาก สามอย่างเป็นสัตว์โลกมันยังมีสัตว์สุคติกับสัตว์ทุคตินะ โยมลองคิดดูให้ดีนะถ้าเรายังไม่หยุดหาเรื่องเนี่ยเราก็เป็นสัตว์โลกอยู่เรื่อยๆจนกว่าเมื่อใดเราจะหยุดไม่มีเรื่องกับสิ่งที่เจออยู่ผัสสะอยู่กระทบอยู่ เนี่ยชีวิตตั้งแต่เกิดถึงตายเนี่ย จะมีสักช่วงเวลาไหมที่จิตมันจะว่าง ทั้งที่มีลมหายใจอยู่แล้วก็ยังทำกิจกรรมต่างๆตาก็เห็นรูปหูก็ได้ยินเสียง ปกติทุกอย่างเนี่ยโยมคิดว่าจะมีสักวันไหมที่มันจะหมดเรื่อง ถ้าโยมหมดเรื่องวันไหนโยมก็ได้นิพพานวันนั้น ฝึกนะ ไม่มีเรื่องเอาเรื่องคนก่อนเลย ไม่คิดถึงใคร ไม่มีคนก็คือเรามองเราต้องมองให้ทะลุนะว่ามันไม่มีคนที่รูปที่นาม แล้วหยุดคิดถึงคนไม่ว่าในแง่รักหรือแง่เกลียด ชอบหรือชังไม่มี สบายนะโยมนะไม่ต้องคิดถึงใครเนี่ยมันสบายนะ โยมไปคิดถึงเขามันก็เป็นแค่ความคิด แล้วเขาก็ไม่รู้เรื่องเขานั้นน่ะจริงๆก็ไม่ใช่คนเลยผมขนเล็บฟันหนังรวมตัวกันเป็นก้อนๆน่ะคือธาตุสี่ในน้ำลมไฟ แต่จิตเนี่ยจิตนะมันมีความโง่อยู่ มีความโง่มันกำลังปรุงแต่งว่าเป็นคนเนี่ยมันคิดถึงคนคนนั้นคนนี้เนี่ย วุ่นวายนะ คิดถึงคนแล้วมันก็ตั้งให้คนนี้เป็นสุดที่รักของเรา คนนั้นเป็นสุดที่เกลียดเราโคตรที่จะเกลียดคนนั้นเหม็นขี้หน้ามาก ทั้งที่มันไม่มีคนแต่ไอ้จิตเจ้าของเนี่ยมันโง่มันมีกิเลสมันปรุงแต่ง ให้มีเรากับคนนะมีเราโผล่ขึ้นมาแล้วก็มาเล่นกับความคิดที่เรียกว่าคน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 อยู่เนี่ย คนนั้นคนนี้เป็นลูกเป็นผัวเป็นเมียเป็น พ่อแม่พี่น้องอะไรต่างๆเยอะแยะเลยแม้แต่เป็นพระเป็นชีมาอยู่วัด หลวงพ่อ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 ไหน หลวงพ่ออย่างนั้นหลวงพ่ออย่างนี้หลวงพ่อไหน พอแล้วไม่ต้องหลวงพ่อหรอกนะ ไม่มีหลวงพ่อ ไม่มีใครไม่มีเพื่อน ไม่มีที่รัก ไม่มีที่เกลียด นั่งยิ้ม กายเดียวจิตเดียวจิตเดียวกายเดียวไม่เกี่ยวกับใคร ได้ไหม เนี่ยอยู่กับปัจจุบันแล้วไม่มีเรื่อง ไม่ได้น้อยใจใครไม่ได้ตั้งข้อหาใครไม่ได้เรียกร้องความสนใจว่าใคร มาสนใจข้าพเจ้าหน่อยมาหาข้าพเจ้าหน่อยมาทำอะไรให้มันถูกใจข้าพเจ้าหน่อยไม่มีนะ อะไรเกิดอันนั้นดับสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับแล้วก็เกี่ยวข้องกันตามหน้าที่ เกี่ยวข้องกันแค่ตามหน้าที่เฉยๆหน้าที่ในการศึกษาอย่างหนึ่ง สงเคราะห์อย่างหนึ่ง อย่างที่เราเป็นกันอยู่เนี่ยอย่างตอนนี้หลวงพ่อก็เกี่ยวข้องกับเราท่านทั้งหลาย ในการศึกษานะการสอนธรรมะก็คือเกี่ยวข้องกันในเรื่องการศึกษา แล้วก็มีเรื่องการสงเคราะห์ในด้านการเป็นอยู่เช่นเรื่องการแบ่งอาหารกันกินเนี่ย แม่ครัวทำอาหารมา แบ่งกันกินนี่เรียกว่าการสงเคราะห์ไง ศึกษาและสงเคราะห์โดยที่การศึกษาบอกว่าทุกข์มีนะถ้ามีเรื่องถ้ามีเราทุกข์ก็เกิดขึ้นอันนี้แหละเป็นสัตว์โลก ถ้าต้องการพ้นโลกก็จงฝึกให้จิตเนี่ยมันว่างจากความเป็นเรา มองให้เห็นสรรพสิ่งเป็นธรรมะคือธรรมชาติที่ไม่ใช่ตัวตนทุกอย่างก็จะจบจบจบอยู่ที่ขณะขณะขณะนะ พูดให้ฟังเท่านี้แหละสาธุหน่อย